วิดีโอนี้ก็จะสอนการเพิ่ม กลุ่ม Telegram นะครับ ก็คลิกที่ Create Bot Telegram นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ พิมพ์ ว่า new id นะครับnew bot นะครับ พิมพ์ว่า new bot นะครับ จากนั้นกดส่งนะครับ ระบบก็จะให้ใส่ name นะครับ เราก็ตั้ง ชื่อ เราได้เลยนะครับ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้จะขึ้นแสดงตอนที่ระบบมันส่งข้อความใน กลุ่มนะครับ นี่ผมตั้งว่าวีระดีสีนะครับ บอทก็จะถามนี่นะครับ ว่าให้เราใส่ username นะครับ เราก็ใส่ username ไปนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ ให้มีขีดบอทข้างหลังนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ผมตั้ง advera ขีดบอทนะครับ ส่งไปมันมีอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้ ก็เปลี่ยนชื่ออื่นนะครับ advera ok ขีดบอทนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นยาวๆอย่างนี้นะครับ เราก็เอาโทเค็นไปใช้ได้เลย แต่ว่าในนี้มันยาวไป เราก็พิมพ์โทเค็นเอาครับ พิมพ์คำว่าโทเค็นนะครับ แบบนี้มันจะยาวนะครับ พิมพ์คำว่าโทเค็นนะครับ เมื่อพิมพ์แล้วก็เลือกบอทของเรานะครับที่เราใส่ไว้นะครับ @vera ok bot นะครับ ที่ผมตั้งไว้ มันก็จะมีโทเค็นขึ้นมานะครับ เราก็สามารถ copy นะครับ คลุมดำเฉพาะ ตรงโทเค็นนะครับ แล้วก็คัดลอกไปนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ เอาเฉพาะโทเค็นนะครับ จากนั้นแล้วครับ เราก็จะไปที่กลุ่มนะครับ กด add member นะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่อของเราไปนะครับ อย่างที่ผมตั้ง วีระดีศรีนะครับ ก็กดเลือกนะครับ กดดันนะครับ เมื่อ เสร็จแล้วเพิ่มเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราจากนั้น เราก็ไปที่โปรแกรมนะครับ เอาโทเค็นไปวางนะครับ วางนะครับ กดบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากลับไปที่บอทใหม่ครับ ลองส่งข้อความอะไรก็ได้สักอันนะครับ ในกลุ่มนั้นนะครับ ส่งข้อความอะไรสักกลุ่มนั้น แล้วก็กลับมา reload นะครับ ถ้า reload ไม่ได้ก็แสดงว่าอาจจะมี บอทตัวอื่นนะครับ ในระบบให้เราเข้าไปแล้วก็ลบบอทตัวนั้นออกก่อนนะครับ ใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับในกลุ่ม ลบบอทตัวอื่นนะครับ แล้วก็ส่งข้อความสักอันนะครับ ลองส่งข้อความสักอันนะครับ แล้วก็ไปที่บอทนะครับ ไปกด reload นะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ refresh ใหม่นะครับ เอาโทเค็นมาวางใหม่นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ให้กลับไปใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูที่แอดมินนะครับ โอเค ยังมีบอทตัวอื่นนะครับ ให้ลบออกนะครับ ให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เฉพาะตัวที่เราใช้โทเค็นนะครับ จากนั้น reload นะครับก็จะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กแล้วกดเพิ่ม Account ได้เลยครับ โอเค สำเร็จเรียบร้อยนะครับ